การโกนหนวดเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับผู้ชาย ไม่ว่าจะใบมีดบาดผิว ผิวระคายเคือง หรือว่าสิวขึ้น ผมเจ็บตัวมาเยอะจนหาวิธีได้ครับ และหาตัวช่วยที่ดีที่สุด แถมวิธีเนี่ยถนอมผิวของเราด้วย โกนหนวดง่ายขึ้น ไม่แสบผิว และสิวไม่ขึ้น สิ่งที่ต้องมีคือดังนี้ครับ 1. ที่โกนหนวด เลือกราคาที่ไม่แรง สามารถเปลี่ยนใบมีดได้บ่อย 2. โฟมสำหรับที่โกน ถนอมผิวไม่ให้มีดบาดผิว ลดการระคายเคืองผิวได้ 3. เจลหรือมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหลังโกน อันดับแรกบีบโฟมโกนหนวดออกมา แล้วทาบริเวณที่มีหนวด หรือบริเวณที่ต้องการ วันนี้เราใช้นีเวียครับ เพราะมีอะโลเวล่าและโปรวิตามิน B5 บำรุงผิวไม่แห้งเสียหลังจากการโกนหนวดครับ ต่อมานำที่โกนหนวดค่อยๆโกนหนวดตามแนวขน โกนขนทิศทางเดียวกันเพื่อลดการระคายเคือง ลดโอกาสการเกิดสิว Gillette Multiplus สามารถโกนได้อย่างใกล้ชิด เรียบเนียน สะดวกสบาย ใบมีดปรับหมุนได้ตามแรงกดเลยครับ สุดท้ายล้างบริเวณที่โกนหนวดให้สะอาด แล้วทาเจลหรือมอยเจอไรเซอร์บำรุงบางๆ เพื่อปลอบประโลมผิว สมูโตะเจลว่านหางจระเข้เข้มข้นถึง 99.5% ผสมวิตามิน E และสารสกัดจากเมือกหอยจากธรรมชาติ เนื้อเจลอ่อนนุ่มบางเบา ซึมซาบเร็ว ลองไปทำตามวิธีที่แนะนำได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้แล้วสิวขึ้นผิวระคายเคืองเนี่ย โอแนะนำลองเปลี่ยนไปใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้านะครับผมเพราะอาจจะแพ้ใบมีดโกนได้ครับ